ครับดูนะฮะ เราดูกันทุกมุมครับทุกมุมทุกมิติ เราให้เห็นว่าสภาพมุมกว้าง นะสภาพการ ดำเนินการนะฮะ ทำอะไรที่มันผมต้องใช้คำว่าบรรยากาศและพื้นที่โดยรอบเนี่ยเป็น หายากต้องบอกหายาก แล้วพื้นที่ก็ไม่ไกลจากตัวชุมแพ นะอยู่ประมาณสักประมาณ5 กิโลอะฮะที่เมื่อกี้ผม ถ่ายทำเวลาผมเข้ามาแล้วขับรถเข้ามาเห็นไหมฮะ FC ก็จะเห็นนะเห็นไหมเนี่ยพื้นที่ลงไปนู่นนะฮะไกลๆฮะ ประมาณ10 ไร่ฮะดูสวยมากเลย ผมกำลังให้เขาดำเนินการปรับให้เรียบร้อยแล้วกำลังวัด ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่เราปรับพื้นที่ ยังปรับพื้นที่เหลือนิดหน่อยครับเนี่ยเหลือนิดหน่อยนะเห็นไหม เหลือนิดหน่อยจะเปิดพื้นที่ปรับพื้นที่เปิดหน้าดินแล้วข้างหลังนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะฮะ <coughs> ยังมีพื้นที่รอบๆรอบๆที่ยังดูไม่เรียบร้อยก็จะต้องปรับหน่อย แต่เราก็ค่อยๆ ให้เขาทำเพราะตอนนี้มันหน้าฝนพอดีไงฝนตกมาถ้าเกิดเลยไปปรับมันจะเละ เละจะทำให้หน้าดินมันเสีย ผมก็เลยต้องบางตัวต้องให้เขาชะลอก่อน นะครับแล้วเราก็ค่อยทำไป เพราะโครงการเรา ก็ขึ้นแล้วพอดีช่วงจังหวะโควิด นะช่วงคนงานก็บางส่วนก็จะหยุดทำงานนะ เดี๋ยวก็จะมาอีกทีก็อีกประมาณสัปดาห์หน้าละ ก็ขอหยุดกันยาวหน่อย นะฮะ <coughs> นี่แหละก็คือปัจจัยความเสี่ยง ถ้าเกิดเราดูความเสี่ยงมันก็มีอย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดเทศกาล สงกรานต์อย่างเงี้ยเขาก็อยากจะหยุดยาวหน่อยเขาขออนุญาตอย่างเงี้ย แต่ประจวบกับผมกำลังขึ้นโครงการ ผมก็เลยต้องให้เขา ดำเนินการบางอย่าง ค่อยเป็นค่อยไปก็อย่างนี้แหละฮะ เพราะช่วงนี้เราก็ถือว่าเราอยู่ในระหว่างการ ดำเนินการปรับปรุง ผมก็เลยให้ทำเป็น ช่วงๆไปนะฮะ นะ ยินดีนะฮะเพื่อน FC ที่ติดตามเพจทางทรัพย์สร้างบ้านขายดี1ปี100ล้านกับผม Coach pat Athipat วรรัฐไว้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะเข้ามานะช่วยกันนะฮะ รักทุกคนครับนะรักทุกคน นะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสวัสดีครับ